นี้นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ค่ะ และผลิตความรักให้กระจายไปทั่วแม่เมาะแล้วก็ทั่วประเทศไทยเลย
ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณชาวแม่เมาะครับ ขอบคุณกฟผ.แม่เมาะครับ ที่ได้อยู่ร่วมกับคนลำปางอย่างมีความสุขครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ผนอกจากในการสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้าแล้วกฟผ.ได้ตระหนักดี ถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เราจะเนรมิตกฟผ.แม่เมาะให้กลายเป็นดินแดนแห่งความรัก เรามีกิจการบันเทิงบนเวทีแห่งนี้ มีงาน หวังว่าความสนุกสนานที่ทุกท่านจะได้รับกลับไปจากการมาเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้ง
ผู้บริหารกฟผ.แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เขาเขียนคำกล่าวมาให้ผมอ่านนะ ประทับใจมากครับที่ได้ไปเห็นสิ่งต่างๆคำว่าเหมืองนี่รู้สึกจะใช้ไม่ได้แล้วนะ อุทยานพลังงานแม่เมาะถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษว่า แม่เมาะ Energy Park ไม่ว่าจะเป็นชาวลำปางหรือชาวจากที่ไหนๆก็ยินดีรับทางนั้นคำว่าแบ่งปันนี่ผมชอบมากเป็นพิเศษ
เที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 12 ในครั้งนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 12 ด้วยนะคะ ที่นี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ และนี่คือความร่วมมืออันดีนะคะ ระหว่างกระทรวงพลังงานการไฟฟ้า
ไปกันเป็นขบวนรถ 30-40 คัน บางทีไปก็ลำบาก ตอนนี้น่าสงสารมากที่สุดผู้หญิงทางใต้เนี่ยตอนนี้แต่งงานหมดเลย อายุ 17 ก็ต้องรีบไปแต่งงาน เพราะโจรมันชอบฆ่าผู้บริสุทธิ์นะฮะ
ฉันได้ใกล้เธอ อย่างนี้ เพราะ ฉันได้ใกล้เธอ อย่างนี้ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข้างหลัง
อะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รัก
แค่คำว่ารัก
อะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รัก กันไหม ดวงใจที่เคยห่างนั้นไม่เคยจะจืดจางหมดทางจากหัวใจขอเพียงเธอจงจดจำถ้อยคำคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอโปรดรู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ จะมี love จบหลักสูตรก็เลยดูท้อ เราได้ยอมรอแต่เรื่องรัก ใครจะเป็นนางเอกรอดอยยังมีไหม รอทั้งเช้าทั้งเย็น แต่ไม่รอรอดอใจเขานั้น อาจไม่เห็น คนไหนส่งเสียงดังๆด้วยถูกหวยตลอดปีครับ โอ้โหน่ารักที่สุดแม่มะ รอทั้งเช้าทั้งเย็น แต่ไม่รอรอดอใจเขานั้น อาจไม่เห็นไม่ผิดหวัง เราที่ยอมรักเดียวตลอดไปแล้วแสนสุขจะหวงรักเดียวตลอดไป รักมากๆครับพร้อมกันรักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ เข้ามากันแน่เลยเข้ามาเต้นด้วยกันนะครับคืนวันนี้คืนวันศุกร์เรามีความสุขกันให้เต็มที่ครับ โบกไว้โบกไว้ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบ เป็นคนให้ควายต้องเลียน้ำตา ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า กับการไฟฟ้าแม่มอลำปางด้วยกันครับอ้าว คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอต้องเชื่อใคร เชื่อฉัน อย่าลองเชื่อใคร ฉันขับมือขึ้นมาครับมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาสูงสูงครับ ชูมือขึ้นมาโบกกันไว้ โบกกันไว้